วันนี้เราจะมาดูเกม Gear and Gut กันนะครับ เป็นเกม ขับรถยิงซอมบี้ ก็ ของค่ายจีนนะ แต่ว่าค่อนข้างจะสนุก ของค่ายกรู มีโลโก้ ตัวเกมที่ผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะ เหมือนกับสอนให้เราว่าถ้าเลี้ยวเนี่ยให้เอียงไปเอียงมา ถ้าทัชเนี่ย อ๋อเดี๋ยวทัชขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยจะเป็นเลี้ยว อ่ะ ลองดู นะ เป็นเกมขับรถฆ่าซอมบี้เพราะช่วงนี้ เกมแนวซอมบี้เนี่ยฮิตเหลือเกิน ลองทดสอบดู อ๋อขับ อ๋อนี่ ขับรถให้ฆ่าซอมบี้แล้วก็ ไปตามทางที่เขาบอกโอเค อ่ะตัวเกมเล่นไม่ยาก เอ๊ะมีอะไรนี่ แล้วมีซอมบี้มาตามทางแล้วก็ ตืบมัน ซ้ายเป็นเบรกขวาเป็นคันเร่ง โอ้เกมนี้ซาดิสโหดร้าย โอ้ ให้เราพยายามฆ่าให้ได้เยอะๆ โอ้ อุยจ่า มีซูมเข้าไปฆ่าด้วยอ่ะฆ่าผีตามที่มันกำหนดแล้ว25ตัวก็ผ่านฉากแรก ฉากแรกนี่คือจะให้ลองฝึกเลี้ยวบังคับแล้วก็ ฆ่าผี อ่ะลักษณะแนวเกมก็จะเป็นอย่างนี้ รู้สึกว่าจะมีโมรถได้ติดอาวุธได้เพื่อที่จะเอาไป ฆ่าผีที่มันตัวใหญ่กว่าเดี๋ยวลองดูโดดวิ่ง ก็ ข้อเสียของเกมก็มีอย่างเดียวคือมันโหลดตัดฉากนาน จริงๆน่าจะทำได้เร็วกว่านี้แล้วก็แต่เป็นเกมฟรีก็ถือว่าชดเชยไป เพราะเกมนี้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ ให้เล่นฟรีๆ โหลดได้ใน App Store เขาก็จะสอนให้เรา ติดอาวุธนี่ติดอาวุธ เหมือนติดปืนเข้าไปที่รถรถก็จะมีปืน แล้วลองดู ทับหนึ่ง สตาร์ทอันนี้ตะกี้รถไม่มีปืนคือวิ่งชนอย่างเดียวตอนนี้เราติดปืนเข้าไปที่รถหน้ารถแล้ว นี่ลองเล่นกันสดๆเลยนี่ฉากหนึ่ง เดี๋ยวดูซิว่ารถมีปืนแล้วมันจะโหดร้ายยังไง อันนี้ผมก็อาจจะเล่นได้ไม่ค่อยดีเพราะว่า มองผ่านหน้าจอของกล้องอีกทีหนึ่ง อันนี้สังเกตดูว่าหน้ารถจะมีปืนละ แล้วไปเขาบอกว่าให้เราบังคับไปตามสอนเวลาเลี้ยวเนี่ยให้เอียงซ้ายก็คือไปทางซ้ายเอียงขวาก็คือไปทางขวา อ๋อนี่ยิงอัตโนมัติอ๋อ เกมนี้ก็ โอ้คลายเครียดดีมากเลยนี่ บูล้างผลาญฆ่าผีนี่ วินาศสันตโลโอ้โห อ๋อ มาฆ่าผีในศูนย์การค้า ให้เดี๋ยวขวา ตัวเกมก็ไม่ยากไม่น่าหลงเพราะว่ามันจะคอยมีลูกศรบอกให้เราไปทางไหน อันนี้ด็อกเตอร์มา อัปเกรดของ อันนี้ผิดทางละถอยอ๋อหนอมันเป็นปุ่มถอยหลัง ใช้เป็นเบรกก็ได้ใช้เป็นถอยหลังก็ได้ปุ่มทางด้านซ้าย ทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นคันเร่ง เลือดสาดดีจัง คือฉากหลังๆเนี่ยมันก็จะมีโมอาวุธเป็นแบบติดเลื่อยติดปืนติดปืนกลติด missile คือฉากหลังๆเนี่ยจะยิ่งสนุกแต่ว่าฉากแรกๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยมี item หรืออุปกรณ์ที่แถมมาให้มากนะก็จะมีแค่พื้นๆเนี่ยคือขับชนกับ ปืนกลน่ะหลังๆก็จะมีพวกกันชนมีใบเลื่อยมีมีดมี missile มีอะไรเงี้ยที่มันเพิ่มความรุนแรงแล้วก็ ความมันขึ้นไปอีก แล้วก็ตัวซอมบี้เองเนี่ยก็จะพัฒนาเป็นตัวใหญ่ขึ้น โหดร้ายขึ้น แปลกๆขึ้นอะไรเงี้ย แต่ลักษณะตัวเกมของแต่ละด่านก็จะมีรูปแบบเดียวกันคือถ้าผีตามที่กำหนดแล้วก็ไปที่จุดรับส่งของ ก็จะมีลูกศรบอก จะขับชนก็ได้หรือ จะขับชนก็ได้หรือว่าจะ ยิงก็ได้ใช้อาวุธเท่าที่มี รูปแบบเกมก็ เล่นไม่ยากลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ พอผ่านฉากก็จะมีสรุปคะแนนสรุปของ ไม่ยากไม่ยากลองโหลดมาเล่นดู Gear and Gut ก็ผ่านฉากแล้วผ่านฉากผมก็จะมีแนะนำว่ามีอุปกรณ์ตัวใหม่มาให้เราทำการปลดล็อกหรือว่าซื้อ แล้วมี store เข้าไปซื้อของ นะครับก็จะมีพัฒนารถมีติดนู่นติดนี่ สล็อตให้ใส่ของ นะครับแล้วก็มีปืนว่าจะติดปืนคู่ปืนเดี่ยวปืนอะไร ก็รูปแบบจะเป็นขนาดนี้แล้วก็ถ้าเราถูกใจแล้วก็ confirm นะมีซื้ออุปกรณ์นะครับมีปืนมีกันชนหน้า นะครับกันชนหนาม ปืน รูปแบบก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆถ้าเราเอาเราก็ซื้อเนี่ยติดพัฒนา ก็จะอัปเกรดเป็นปืนพร้อมกันชน นะไม่เล่นไม่ยากลองโหลดมาเล่นดู แล้วก็วันนี้ก็ Review เท่านี้ ลองทดสอบดูก่อน นะครับ